ตาเดี่ยวแกดูเมียแกสิแม่ให้ทำกับข้าวก็ขี้เกียจทำแต่ไข่เจียวแล้วดูสิเนี่ยเค็มปิดปีตั้งใจแกล้งแม่ชัดๆ
อร่อยมากเลยวา คุณแม่อคติกับวาเขาเกินไปหรือเปล่าครับหลักฐานก็เห็นอยู่ว่าวาเขาพูดความจริงคุณแม่ยังจะใส่ร้ายวาเขาอีกเหรอครับ
วาเสียใจจริงๆนะคะคุณแม่
ขับรถดีๆนะคะที่รัก
ครับที่รักเดี๋ยวผมจะรีบกลับนะ
ค่ะ มา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในที่สุดบ้านนี้ก็เป็นของฉัน เป็นของฉัน เป็นของฉัน สบายจังเลย
ว่าลูก ว่า
ค่ะ มีอะไรคะ
แม่หิวแล้วเราทำกับข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
เอาแล้วไม่คิดจะทำหน่อยเหรอ
ไม่อะค่ะ หนูไม่หิว ถ้าแม่หิว แม่ก็ไปทำกินเองนะคะ
เฮ้ยอะไรกันวันๆเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนถ้าจะไม่ทำกับข้าวก็ช่วยแม่ทำงานบ้านบ้างสิ วาได้ยินแม่ไหมเนี่ย วายายวา
โอ้ยแม่ จะอะไรกับหนูนักหนาเนี่ย หนูแต่งงานมาเป็นลูกสะใภ้แม่นะ ไม่ใช่แม่บ้าน
นี่แกกล้าพูดอย่างนี้กับแม่เหรอยายวา คอยดูนะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตาเดี่ยว
แม่ นี่แม่ต้องการอะไรจากหนูเนี่ย ทำไมต้องมาหาเรื่องหนูด้วยคะ
ฉันก็บอกไปแล้วถ้าแกไม่ช่วยฉันทำงานบ้านก็หัดทำกับข้าวซะบ้างไม่ใช่เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนใช้เงินตาเดี่ยวไปวันๆแบบนี้ ว่าไงจะไปทำหรือจะให้แม่ฟ้องตาเดี่ยว
ก็ได้ค่ะ งั้นแม่รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำเมนูพิเศษมาให้กิน คุณแม่คะอยากทานอาหารฝีมือหนูมากนักใช่ไหมคะ ถ้างั้นสะใภ้คนนี้จะเติมโซเดียมให้คุณแม่หนักๆเลยค่ะ ไข่เจียวร้อนๆค่ะ ทานให้อร่อยนะคะคุณแม่
ไข่เจียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ก็เห็นคุณแม่บอกว่าหิว วาก็เลยทำอะไรง่ายๆ คุณแม่จะได้ไม่ต้องรอไงคะ
ไข่เจียวก็ไข่เจียว มองอะไร
เปล่าค่ะ
ทำไมมันเค็มอย่างนี้ล่ะยายวา
อ้าวเค็มไปเหรอคะแม่ วาว่าทำมาดีแล้วนะคะ
เยวาแกแกล้งฉันเหรอ
เปล่า ไม่ได้แกล้งนะคะ วาทำสุดฝีมือจริงๆ
จำไว้เลยนะชาตินี้ทั้งชาติฉันไม่มีวันยอมรับแกเป็นลูกสะใภ้เด็ดขาด
คุณแม่ เสียงดังอะไรกันครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ตาเดี่ยวแกดูเมียแกสิ
ทำไมเหรอครับคุณแม่ ก็ปกตินี่ครับ
ปกติที่ไหนล่ะก็เมียของแกวันๆเอาแต่นอนแม่ให้ทำกับข้าวก็ขี้เกียจทำแต่ไข่เจียว แล้วดูสิเนี่ยเค็มปิดปีตั้งใจแกล้งแม่ชัดๆ
ทำไมคุณแม่พูดแบบนี้ล่ะคะ ถึงจะเป็นแค่ไข่เจียว แต่ว่าก็ทำสุดฝีมือเลยนะคะ ว่ารักคุณแม่จะตาย เราว่าจะแกล้งคุณแม่ทำไมล่ะคะ
เฮ้ยนี่แก
คุณแม่ เลิกใส่ร้ายวาได้แล้วครับ
ตาเดี่ยวถ้าแกไม่เชื่อแม่ก็ลองชิมดู เห็นไหมล่ะตาเดียวเค็มใช่ไหม
อืม อร่อยมากเลยวา
ใช่ไหมล่ะ วาบอกแล้วว่าวาทำสุดฝีมือจริง
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้เอามานี่ ไม่เค็มแล้ว เป็นไปได้ยังไง
คุณแม่ อคติกับวาเขาเกินไปหรือเปล่าครับ
ๆ ที่รัก อย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
คุณแม่เขาก็มีอายุแล้ว ลิ้นก็อาจจะเพี้ยนไปก็เท่านั้นเอง อย่าไปใส่ใจเลยค่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเยวาฉันทนไม่ไหวกับนิสัยแกแล้ว
พอเถอะครับคุณแม่ หลักฐานก็เห็นอยู่ว่าวาเขาพูดความจริง คุณแม่ยังจะใส่ร้ายวาเขาอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ วาเสียใจจริงๆนะคะคุณแม่
ไปกันเลยที่รัก
ค่ะ
ทำไข่เจียวแบบนี้ให้เขากินบ้างสิ
ได้เลยค่ะที่รัก จะทำให้อร่อยกว่าของคุณแม่เลย เอ๊ะที่รักไปไหนนะ วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ หรือว่าจะออกไปซื้อของข้างนอก อ้าว นี่มันคุณแม่จอมขี้ฟ้องนี่นา ว่าไงคะคุณแม่ วันนี้อยากทานอะไรอีกไหมคะ เดี๋ยวลูกสะใภ้คนสวยคนนี้ จะทำให้ทานเองค่ะ หนูสัญญาเลยค่ะคุณแม่ ว่าวันนี้หนูจะสาดโซเดียมให้มากกว่าเมื่อวานเลยค่ะ อุ๊ย ไม่ตอบหนูแบบนี้ เพราะว่าโกรธที่ฟ้องเดี่ยวไม่สำเร็จหรอคะ แต่ก็ช่วยไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าหนูมันอัจฉริยะ อ้อแล้วถ้าหนูได้จดทะเบียนกับเดี่ยวเมื่อไหร่ บ้านหลังนี้มันก็จะเป็นของหนู ส่วนคุณแม่ ก็เตรียมไปอยู่บ้านพักคนชราได้เลยค่ะ นี่แม่ หูหนวกหรือไง หนูพูดไม่หือไม่อือ ได้ เงียบให้มันได้ตลอดละกัน หืม
ใช่ ผมเอง
ทำไมที่รักเอาชุดคุณแม่มาใส่ล่ะคะ
เป็นอย่างที่แม่พูดไหมล่ะ
คุณแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
อะไรกันครับคุณแม่
ก็สิ่งที่จะทำให้แกเห็นท่าแท้ของเมียแกยังไงล่ะ
โธ่คุณแม่ นี่คุณแม่ยังไม่จบเรื่องนี้เหรอครับ ผมว่าคุณแม่เลิกอคติกับวาเขาเถอะครับ
ได้สิ ถ้าแกยอมทำตามที่แม่บอก แม่สัญญาว่าแม่จะเลิกอคติกับยายวา แล้วไม่ยุ่งกับชีวิตคู่ของแกอีก
จริงนะครับคุณแม่ คุณแม่พูดจริงนะครับ
จริงสิ
ที่รัก มันไม่ได้เป็นแบบที่คิดนะคะ ว่าอธิบายได้
ไม่ต้องพูด ยังจะอธิบายอะไรอีก ไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
ไม่ ไม่จริง ที่รักกำลังเข้าใจผิด
ยอมรับความจริงซะเถอะ ต่อให้เธอชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูด เดี๋ยวเขาก็ไม่เชื่อเธอหรอก
ที่รัก
ไปสว่าง รีบไปเก็บข้าวของ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงที่รัก
ก็หมายความว่า เรา เลิกกัน ออกไปจากบ้านของผม
ที่รั
ไปสิ
ก
ไป
ไปก็ได้ ฉันไม่อยากอยู่ครอบครัวประหลาดแบบนี้หรอก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน